ข้อยเอาขอ
เป็นในไหนคือเอา เอาถามก่อน
บ่มีคนอยู่จะเหือด
บ่มีคนอยู่ในเฮือน
แม่
ไก่เบิ้ลไปเด้อ
ฮะ
ไก่บุญ
ข้อยอยากได้ข้อยเอา
โอ้อยากได้แล้วเอา
ข้อยบ่อยากได้ข้อยบ่เอาผัว
โอ
แบบนั้นมันเป็น
้ เป็นแบบนั้นอยากได้แล้วเอาโลด
แม่ เอาแล้วเป็นคนเฒ่าเนี่ยไผสิมักเจ้า
อ๋อ
เฒ่าเลย
ไผเท่า
บ่ยานคอยนี่คอยเฒ่าเดี๋ยวไผสิมักค่ะ
บัดเจ้าคือมักเพื่อเท้าฉัน
อืม เฒ่าเลยก็เอาเฮ้ยมันมักตัวนั้นเลยก็เอาตัวนั้น
อืม มักตัวนั้นติ
อืม
ตัวอื่นนี่บ่มักเลย
บ่มักเลย
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
อืม
บ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศพี่น้องเนาะ
เอาละ
แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้กับบ่าวจ่อยมาหานางลอยคือเก่าหลังจากมามื้อนี้ก็เฮือนชันบ้านแป้นก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ต่อไปน้องลอยสิอยู่จังใดกินจังใดก็ ถาเบิ่งพี่น้องเนาะ ไปไปติดตามแล้วก็รับชมนำกันเลยพี่น้องทางน้องลอยกับน้องบุญมีนี่ก็มีสมาชิกมาเพิ่มผู้ใดเลย ป้าเถอะ สบายดีน้องลอย
สบายดี
อ๋อ
เดี๋ยวผม
น้องบุญเพลง
ไม่ไหว
น้องบุญเพลง เห็นไหน
ไปบาลู
น้องบุญมี
สบายดีปะลุง สบายดี เอฟ ซี นำ
และน้องอดัมได้ฉัน ฮะ น้องอดัมบ่แม่นบ่น้องบุญเพลง โอ
เอ้ยจะอะไรได้
้
แม่มัด
นะ
แม่มัด
แม่นเมิด
ด้วย
ห่วยทำแม่นบ่เมิดนี่คือบ่แม่นเลยติ อ๋อ นี่บ่คนที่เจ้าพาไปลิ้นน้ำนะ โอ
ตะมีนไปเถอะอามีน
้
ยอมไปได้ไง
เราไปลิ้นผู้บ่าวเจ้าก็จะไปลิ้นน้ำลาวบ่
ตะเบิ้ลไป
ฮะอหย่างสบาย
เบิ้ลไปเถอะ
ข่อยคือบ่จัก
ตะเบิ้ล
ก็เอาดานำจะเลยปีนเขาเลย
ตะเบิ้ลไป
ฮะ
ไปตะบอนตะบอน
บ่มีผู้บ่าวสำนัก
อ๋อตะเบินนะบ่มีผู้บ่าว
ชมนี่ก็บ่มีผู้บ่าวแม่
อ๋อ
ให้มันใหญ่ก่อน
ให้มันใหญ่ก่อน
แม่
มีแต่สิเฒ่าลงเท่านั้นแหละเจ้าได้ฉันคือบ่ใหญ่คือเอาผัวฉัน
บ่ใหญ่ได้คอยเอาขอ
เป็นในไหนคือเอาเอาถามก่อน
บ่มีคนอยู่จะเหือด
บ่มีคนอยู่ในเฮือน
แม่
ไก่เบิ้ลไปเด้อ
ฮะ
ไก่บุญ
ข้อยอยากได้ข้อยเอา
โอ้อยากได้แล้ว
ข้อยบ่อยากได้ข้อยบ่เอาผัว
โอ
แบบนั้นมันเป็น
้ เป็นแบบนั้นอยากได้แล้วเอาโลด
แม่ เอาแล้วเป็นคนเฒ่าเนี่ยไผสิมักเจ้า
อ๋อ
เท่าเลย
ไผเฒ่า
บ่ยันคอยนี่คอยเท่าเดี๋ยวไปชิมากจ้ะ
บัดเจ้าคือมักผัวเฒ่าสัน
เท่าเลยก็เอาเฮ้ยมันมักตัวนั้นเลยก็เอาตัวนั้น
อืม มักตัวนั้นติ
อืม
ตัวอื่นนี่บ่มักเลย
บ่มักเลย
โอ้แม่นว่าน้องบุญเพ็ง
โดย
เอ้า แม่เจ้านี่มักคนเฒ่า
คนเฒ่าก็อ่านคนหนุ่มก็มักคือกัน
อืมเฮ็ดนี่ได้ยังมักกันทีแรกนะ
เล็กนี่
อืม
โอ้ยเจ้าได้ถาม
บ่แล้วเราให้น้องให้นุ่งพัง น้องอดำยังบ่จักเจ้าก็เล่าให้เราพังนี่
โอ้ยรู้จักแล้ว
รู้จักแล้ว
บ่จักก็เล่าให้พังอีกข่อยยังบ่ได้จำ
พอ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 ฉันโอ้ยสิเอาลายมือเลยขอเดี๋ยวเรา
เอาไปชักเอาหลายแค่บอกให้พังว่าเราเอาหลาย
พังเลยเมื่อยขอไปอยากไล่ ไม่อยากเว้าตอนนั้น
ดีเสร็จแล้ว
เมื่อยเป็นเพียงยังเมื่อย
เดี๋ยวเพิ่ม
ร่อนรักรัก
อืม
ไม่ได้หนูเตะมาฟังเรื่องไม่ได้
ใหม่กันเลยจุดตะ เอาก่อนไม่ไหนอันไม่เบิร์
ก่อนเลยลูก
เอาโชว์
ลูกก็ละ ก็ละ
อืมน่าอร่อย
อืม คนเฒ่านี่แบบนี้เอ้ยบอจอยเอ้ย ไม่เอาซอยลูกซ้ำแล้ว
หมอ หมอซอยลูกช้ำ
แบบนี้เลย
คนเฒ่านะ โอ
ยังคนหนุ่มนี่เอาซอยเมีย
้ แม่นว่าน้องบุญเพ็ง
ไม่เบิร์นปืน
อย่า
นี่เบิดเลย เละ
เอาเรือก็ดิ
เอาดูเละดิ
น้องอดัมเสียวคนเฒ่าหรือคนหนุ่ม
กูจะเอาคนหนุ่ม
เขาเบียร์คือ
คนเฒ่านี่
แม่เพิ่งในเช้าคนหนุ่ม
คนเฒ่านี่ยากมันมาเอาซอยลูกซ้ำ
คนเฒ่านี่ยาก
ยากคือเก่า
คือเก่าดิ
ยากคือเก่า
โอ้น้องลอยว่า ก่อนที่ได้ผัวก็เต้นหมอลำเล่นเต้นหมอลำเรื่องก่อน แม่นว่าน้องลอย
เต้นก็เต้นนะมันเรื่องนี่เต้น เพลงยังก็เต้นเพลงยังก็เป็น ตั้งชิปเลยหนูมันมี
พอจะเต้นในอะไรน้องน้องเพลงมันนั้นพอจะเต้นให้เบิ่ง
เต้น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 
ฮะ
จึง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 
จะเห็นอย่างน้องลอย
จึงจึงจึงคอยเต้นระบงก่อนหมด
ไปเห็นลูกให้มันนั่งลง
ดึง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 
เอฟซีอยากเบิ่งนะ อย่าไปชันมันน้องลอย
ดึง
น้องลอย นะให้นั่งลง เอฟซีอยากเบิ่งไว้ไว้กัน
เนี่ย
อยู่กับน้องบนเพลงนะ
โอ้ยจะได้ เฮ้ยเนี่ยเอามาเนี่ยเอามา
เอาบอกเลยอันนี้ดัง
ได้
เนี่ยอันกูอันนี้ไหนจ๊ะ
แม่เจ้า
เอ้ยไปเอาไปละ
พาเต้นระบงบ่ เอ้ยแม่พาเต้นระบง
เมียเจ้าได้ป่ะจ้อย เมียเจ้าคืออยากได้เจ้า นะ
เอาอีหยัง
กูสิพังเจ้าเอ็น บ่เจ้าครอบครัวเมียเจ้ามันเป็นแบบใด มันเป็นเรื่องอะไร
อีหยังน้องลอย
นั่นคือยังไงยัง
ถามเจ้าถามแล้วตอบเจ้าแบบนี้ว่าแม่น
โอ้ชิตอบเจ้าเอ็นนะ คือเจ้าตอบคอยเลย คอยสิตอบเจ้าเอง
บ่น้องลอย
ตอบเจ้าอีกก็คือแอม
น้องลอย
หมอยเนาะ
น้องลอย
อืม
อาเกิงบ่ได้มาบ่อาเกิง
บ่
บ่น้องบุญเพ็ง พอจะไปตัดไม้เผาถ่านบ่
บ่แม่น ในทานโคก
ฉันคองคือ
นี่นี่ อ่ะ
ฉันคองคือบ่แล้วอีกเทื่อคือตั้งแต่เมื่อนั้นผู้
มันบ่งามแต่มันทิ่มแล้ว
บ่งาม
อืม
ทิมแล้ว
ทิ่มแล้ว
เอาแล้วบาทนี่ มือได้สิงามค่ะ
เอ็มใช่แล้วแล้วแกเด้อเอ็มใช่แล้ว
น้องลอยเห็ดไปอย่างอะไร
เตี้ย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 
ไปเห็ด
เชอะเชอะเชอะ เชอะเชอะเชอะ ไปสีเบิ่งก่อน
มัน อย่าเขย่า ลูกแบบนั้นน้องลอย เดี๋ยวชี้ให้ได้ยังนะเขย่าลูกแบบนั้น
อย่าเอ
เป็นนาลูกมันเบิ่งพี่
มันเป็นแปลกันแล้วไม่พี่ มันยังไม่ได้นะแม่
น้องมันมี จะเอ จะเอ เฮ้ย
บาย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 
บายบายป้าลุงนี่
บายบาย เอฟ ซี
บายบายป้าลุงนี่
บายบาย บายบาย
โอเค บายบายป้าลุง ป้าลุง
เออมาไปกับไพ่เมื่อวานเนี่ยพ่อ
มาไปกับไผ
ไปกับ
บ่น้องมี
พ่อพ่อ
อายา
บ่จอปะนี่เจียวจอเขา
เหลือครึ่ง
บอกก็ตะโลบ่
อาจารย์บ่ อันนี้อาจารย์น้อยบ่อันนี้นะ อาจารย์น้อยบ่นี่นะ ฮะ อาจารย์น้อยบ่ ว้าเธอโอ้ ผู้ใดนะ มาเชลเชลบ่น้องลอย จำได้อยู่บ่ ว้าว จะไปถ่ายน้องเพลงเนาะน้องเพลงเนาะ
ไปกันลูกปะ
ถ่ายพุ่นเนาะ
เดี๋ยว
น้องเพลง
ไปกันลูกปะ
ปะเดี๋ยวเดี๋ยวปะเดี๋ยวจะถามหน่อยไปอยู่คนถ่าเด้อ
สรุปเนาะ
เด้อ
เอาไปเลย
ถ่ายอยู่คนถ่าเด้อ
ตะบันดุได้ไหม
เออได้ยินบ่ ว้าวอย่าง
เออดูชี้จากข้างนอกพวกนะ
ฮะ
แต่ไม่แน่ดาวพึ่งนั่นนะปกตินะ
เดี๋ยวไง
มันเป็นเลือนรวยเลือนกลาย
นี่
เฮ็ดอย่างน้อย ลงไรลงไร
เป็นคือก็
ฉันช่วยกว่าเอาของคุณคืนไป
เป็นวัดให้อยู่
ติด
เป็นคือการโมเจ้าเจ้า
เป็นเงื่อนสบายดี
โดย ทางร้อย
อืมสบายดีบ่เวียง
โดย ของเพลงเนี่ยใช่
ขอบใจหลายๆเด้อ
อื แต่กบนะ
กบไม่ใช่กบหมดแล้ว
มีแต่กระทาง โอ้ยมันยังคือหาวนอนใช่ป่ะสิบ่หาวนอนให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
เออ
ฮะ
มานอนแล้วปีนี้
แต่ว่าบ่นอน คือหาวว่องอยู่ไปเฮ็ดหยังมาจัง นั่นน่ะ
เจนยังนั่งเลยคืนนี้นะ
คืนนี้
อืม
ไม่ได้เห็นยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ไม่
เอาแล้ว บ่เฮ็ดหยังคือสิอยากนอนใช่ป่ะ ฮะ
สบายดีเด้อบ่าว
โอ้ยสบายดีทำบ่นุ่มเพิ่น เนาะ
สบายดีบ่าวจอย
สวัสดี น้องลอยเลี้ยวหาแต่ผัว ผัวมาอยู่เลยเลี้ยวหาผัว
โย
มาจอยเอาจับถ่านให้ไปเอา เอาแว่งครับ
ยันยันผัวปบบ่น้องลอย
บอ นอนละ เรียบร้อยก่อนละ ก่อนละ
ปัดไปปีนหลังใช้กล้องบาทนี่
ก่อนละ เนี่ยเอฟไม่ได้ค่ะมอม
ได้เขียนแล้วบ่หนังสือสอนลูกว่า
มันโอ้
สิยังน้องน้องลอยนี่
ไพ่ รถไพ่
เออ ตังมันมาแล้ว จับลูกไว้ด้วยจะได้ลูกปีลังกา
จะจ้าไก่เด้อโมเลยจะหนู หนูคือเจ้า
จะเอ
หนูคือเจ้าตึงตึงเลยตึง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 เลยตึงตึง
แดง
ตึงตึงตึง
บ่
ตึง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 
คันปลาเปื่อย
ตึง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 
ยับไปแน่อันคุณ
คุณลอยยี่ดิ
คนหญิง
คุณลอยลอยยี่ดิ
คุณชายไปหาแนวกินคนหญิงอยู่บ้านอ่า
คุณหญิงเป็นบ่ยอมไปทางใด
มายอมไพ่ตั้งใด
บ่ยอมอีกบ่
รถไฟเหรอ เนี่ยเถอะ
พ่อแม่เป็นมาที่เมือง
บ่ยอมไปทางใดอีก จะอยู่เพื่อนเอาลูกนี่นะนางดอย แม่นบ่นางดอย
แม่
อืม
เอาลูกหน่อยเด้อขอไปไปใช่ มันเกี่ยวเขาน่ะไปเกี่ยวเขา
บ่
เกี่ยวข้าวอีกแล้ว
บ่ได้ไปเทื่อ
คอยเกี่ยวเขานี่แหละ
เขาเกี่ยวจนสิแล้วเลย
ไกล
ไปสิเบิ่งว่าเจ้าเกี่ยวไอรีบ่
แม่น
เนาะ
บ่นุ่งเบิ่งบ่นุ่งอยู่ใกล้นี่ชอบมึงเด้อ
ๆรถไฟ
สิมาจอบเบิ่ง
รถนอกกันแล้วแก ฮะ ปะยำพุ่นเลย
เออเรื่องของเพิ่นเฮาบ่เกี่ยวดอกเออ ยาของเพิ่น เป็นหน้าที่ของเขา เราทำหน้าที่ของเราต่อเนาะบ่าวจอย
อืม
ว่าอย่ากินติมันสิ
เหี้ย
มันสิฆ่า ฆ่าตะกองเด้อ อ่า
เกิดมานั่งนะแม่นะแม่บุญเพลง
คุณเพ่งมาแต้มรูปให้เบิ่งติ มาเร็ว
ไปไป
มาไว้มาไว้
เนี่ยครับผม
เบิดแล้วบ่นะ
หาขาดได้ปึ้มฮะ
ตายบัดนี้ลูกยองแล้ว
น้องเพลง
บนมียองแล้ว
เพิ่มเจ้าขาดแล้ว
เอามามาพี่มาพี่
บ่ได้เฮ็ดนะบุญนั่นมีกับบ่ได้เฮ็ด เพลงก็บ่ได้เฮ็ดมีแต่เอื้อยหาแต้มนี่ก็
เออ
มีแต่เอื้อยผู้ใหญ่หาระบายสีกะ
ตาตัว ฝีมือไผเนาะฝีมือเอื้อยเพิ่นพ่อพี่น้อง บ่แม่นฝีมือบุญเพ็งเด้นี่ บุญเพ็งบ่เฮ็ดนี่ คือว่าเขียนว่านางดำ ส่วนนางดำนี่เป็นนี่เนาะเป็นหมีหรือเป็นหมาเนาะ
<laughs>
เจ้าบ่แต้มบุญเพ็ง อันนี้บุญเพ็งนี่คือสิแม่น
อืม
เนาะ
ย่องมาแย่งกันดิ
อ่าเอาทุกสี มักทุกสีเด้อเพิ่น
ทางลอยได้ใช่มีแต้มน้ำมูอยู่บ่
ข้อยบ่เป็นบ่
ฮะ
อ้าวแต้มสีซื่อ
บ่เป็น
แต้มสีชื่อกับบ่เป็นบ่เอาช่างว่าแท้
อืม
เอาให้นางลอยแต้มมึงอยู่จักงาน
อืม
บ่บ่
จักผู้ บ่ได้บ่ได้ให้เฮ็ดอะไรได้
บ่เป็น บ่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 
นางดำสิบห้าปีเพิ่นน่ะเอาเขียนอายุไว้พร้อม
จะเรียกแต่ไอ้เมื่อแต่ตาไงเหรอ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้นางลอย
อ่ะ
ลองระบายสีใช่
เอานี่
ผู้มา
อันนี้ นางร้อยอันนี้แม่อันนี้ลูกอันนี้บุญมีอ้าว
อ่าแต้มใช่
อ้าวแต้มเฉพาะ
เจ้ามักเสื้อสีหยังก็ใช่ มักส่งสีหยังก็ใช่
อืม
อ่ะเต็มมา
เจ้าอันนั้นจึงจะไปให้ลูกอยู่
ให้ลูกเต็มนะให้ลูกเป็นนะวะ
อ๋อ
ให้
คอ
แม่ไปอยากเป็นบ่
คอไม่อยากเป็นนะจ๊ะ
เอาแล้ววันนี้ช่างว่า
เจ้าก็เจ้าก็เฮียนไปนำเลย
แม่ยาอะไรพ่ออยากเป็นนะ
เฮียนทั้งแม่ทั้งลูกได้เนาะ
เออจะได้สอนบุญเพ็งได้ นี่นี่ อย่าให้กินเด้อเทียนน่ะสีเทียน
นี่
อืม
ว่าไม่เบิกไปเลย
เออยะ
บุญมีเอ้ยจี
จะไหนอันเอาลีนไปตะวัด
นี่
คม
<laughs>
คมแนวอะไรจ้ะ
ใหญ่ลูกผม
เอาออกน้องลอย
อย่ามันมันบ่เจ็บดอกจ้ะ
เอ
<laughs>
มันสิกินนะนะ
มันบ่กิน
มันสิบ่กินยังไงมันอันยัดเข้าปากเลยนะ เอาออกไหม
จักหน่อยมันเจ้าว่ามันบาดบ่ได้บ่นั่นน่ะ
มันเป็น
จะให้ลูกเดินเดิน
เอามาเอาพี่มาเอาพี่ เออมาเอาพี่มาเร็ว
ไอ้เกิงน้อย
ไอ้เครื่องน้อย อันนี้ถูกต้องตามสำเนาทะเบียนบ้าน
จ้าพอเนาะ
อ้าวเฮ้ย อย่าแนมหน้ากันจังสันติ
งานงานงาน
อ่า โอ้ยเว้าเว้าคือ
ทางดอยมาแต้มปิ้นหน้าไปพุ่นน่ะนะแต้มให้ เอฟ ซี เบิ่งน่ะว่ะ
น้องลอยปีนมาพี่
เอานี่ เร็วเร็วเร็ว
น้องเพลงบอกแม่จะปีนมาพี่
Aku siapa ya cukup bak kena. Oh, mai ayo.
อืมคานมาได้พอ
ข่อยนี่
มาให้เว็บซีเบิ่งที่นี่
ก
เออแต้มแต่ปากเนาะ
็ เออเด็กท่าปากแดงบ่
โอ้ เป็นอยาก
ใช้ผัวนะจ๊ะแต้มผัว
เอาลิปสติก
บอกแม่
ได้ไหม
บอกแม่ว่าจอยนี่ลูกคอยคอยซีดเบิ่ง
แล้วบัดนี้
อ๋อเบิ่งอยู่ดอกเฮ็ดรถปิ้นหน้ามาพี่
เดี๋ยวกะกะมาให้ปีนนามาพี่
จะพาโก
ปิ้นหน้ามาพี่
บอกปีนมาพี่คอยบอกเบิ่ง
เป็นอะไรกันแน่
ข่อยก็มานี่ พยายามปิดหลังให้
มาพี่
เอาบุญมีบุญเพ่งเขียน
เอาดิ เอานี่เอาเอาเอา เห็นบ่นี่แม่
นางรอยบาดลูกพี่น้องไอ้ป้าเด้องามดี
กาบกาบกาบ เป็ดได้บ่แม่นแบะ
โอ้โหโอ้ โหแท็กซี่ว่าอะไรเบิ่ง
กาบกาบกาบ
วาดรูปคือ
บุญมีได้
ตึ๊ดตึ๊ด
คือเจ้าของแท้นะ
บุญเพ่ง ได้จะเขียน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ได้จะเขียนกลับหัวกินไหม
ตึ๊ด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 
ดูสิอ่าที่เอาเขียนตามห้อยมันนี่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เขียนขีดไปตามห้อยมันนี่
ตึ๊ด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 
เออฉีด เลย
ตึ๊ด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 
ฉีดตัวนั้นอ้อที่บ่
เห็นบ่ เห็นบ่เห็นเป็นแต่มึงจะจับมือนี่เบิ่ง
อ่าบ่ เอาบ่ให้บ่ให้
จับมือเฮ็ด
อันนี้เอาเอาเอา
บ่เอาแล้ว
อันนี้นี่นี่ นี่เอาเอานี่เอานี่
โอเคนั่งโดยเขียน
เอาบ่เอาบ่
ท่านั่งนั่งเขียนกับบุงกัวชี้แข้งชี้ขา
โหดีดีน้องลอยนี่
เอานี่
ขึ้นนักอยู่ดอกน้องไอ้แบบ
เอาบ่ ไอ้เกิ้ง
ช่องก็จอมพอได้นี่
เอาไอ้เกิ้ง ตะเกิ้ง เบิร์นไอ้เกิ้งแล้วเอิ้นตะเกิ้งนั่นนี่
เบอร์ไหนกัง
เอ้าตะเกิ้ง โยโย
อยากอยากมาแต้มน้ำกันนะก็มี
เอา
แท็กซี่ว่าในไร
เขาบอกงามมา
โอ้ เบิ่งฮะ อ๋อเติมมายังอันนี้
โตยังน้องลอย รู้จักจะว่า โตยังอันนั้นลูกตก น้องลอย
มึงลูกสัตว์โคกมาพี่เลย
เอาแล้วแม่จะนอนลูกสัตว์ลงพุ่น
มานี่หามหามเตียงตัวนั้นมาต่อพี่เด้อ
มาพี่มาพี่ มาพี่
ต่อสองอันโนดอยู่
มามาเข้ามาเรียนอยู่พี่เร็ว ปล่อยให้แม่เรียนหนังสือใช่
เอาไหมน้องลอย ชักลงหาปฏิว่าให้แล้ว
โอ้ ผัวหายลูก มันตีโลด
ตีไผ
มันเลือดออกอูด
ตีเจ้านะ
ไม่
ต่างว่าเลย
อีหลี
ไอ้เกิ้งตีบ่
เจ้าเคยตีบ่
เออ บ่เคยตีแต่
อ่ะคือบ่จ้ะ บ่เคยสิบ่
ครับ
เออ
บ่บ่คุ้ม จังหน่อยพี่เข้าใจผิดเด้อ
แต่ที่นั่นเลย
บอกไปทุกที่
น้องลอยว่าวโลโลเล่ๆนะ
มีแต่จะเอากระปูได้เมื่ออย่าให้ก็ลืมเด้อ
นี่ งามบ่ นี่
ว้ากระปูกระปูยังเนี่ย
ปูคาย
คลาย คลายหิน ใช่เบกระปูนี่ไอ้เกิ้ง
บ่
ไอ้เกิ้งไปหาบ่อะไร
เออ
เออคือมาน
โดยเดี๋ยวไปเจอ
โดย
อันนี้เอาเอาเอา
อ่ะเพื่อนแล้วเลยเริ่มเว้าเปลี่ยนได้บัดนี้จะให้ก้นก่อนบัดนี้
น้องลอยว่าวไปเรื่อยๆนะน้องลอย
บ่ ฮะ น้องดอย เป็นอะไร
เปลี่ยนแต่ใจบ่ เปลี่ยนแต่คำบ่แต่ใจเหมือนเดิมเบย
สุดยอด สุดยอดเลย
สุดยอดบ่นี่ ปั๊บมาชิบบ่
ป้าปักชิบ
โย่ ปั๊บมักสิบ
อ๋อเด้อ
เอาแนวไอ้เกิงมาบอกแล้วปั๊บมักสิบ
เนาะ
อยู่น้ำกันกับเอาแนวผัว
บุญเพ่งนะพี่ บุญเพ็ง
เนี่ยตายไหน
ให้ไปเกียนให้บ่าวนุ่งมั้งแน่
ปับ ปับสิบ
บุญเพ็งมาพี่
มันจะ
มา
ปับสิบ
ก็ตาดองไหมมันจะก็ตาดองไหมคะ
โอ้
เออ
โอ้เจ้าก็เป็นหมอ เจ้าเฮ็ดรอดนั่นเจ้าเป็น
บ่เป็นได้ก่อน บ่เฮ็ดบ่เป็นข่อย
ลูกก็ว่าแม่เฮ็ดบ่เป็นดอกโอ้ย
อืม
แม่ก็ว่าลูกเห็ดบ่เป็นดิ
ลูกเริ่มขึ้นคือขึ้นข้างแล้วเด้อ
เนาะ เอาเนาะเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปไหน
ทางเอ็ดมาน่ะ
มาพี่สิสอนให้นี่กอ
น่ะน่ะ
อืม
ไป
ไก่ฮอด
น่ะ
ให้บ่าวนุ่งสอนไป
น่ะ
กอไก่ฮอดฮอนฮูกนี่สิยากหยัง
เฮ้ย พ่อแม่
ไปไปปานนั้นแหละไปเข้าโรงเรียนเพิ่นสิสอนนั่นบ่ให้สอนอันนี้
จะไปไหน เนาะ
อืม
เออบ่ได้เรียนได้นี่เนาะ
ว่าปีหน้านี่ก็ อ่านบ่ออกแล้วอยากให้เขียนเป็นตั้งแต่ปีนี้และปีหน้าก็สบาย
พ่อแม่ล่ะ
อืมบ่ต้องให้ครูปวดหัว เนาะ ไอ้เกิงตะเกิง เอ้าเอ้านี่
อืมเป็น
อันนั้นนะอันนางลอยอันนั้นนะ
อืม ไอ้เกิงสอง
อันนั้นนาง
ถ้าแต่ว่าบ่เป็นนั่นน่ะคันว่าเป็นจักสิฮ้องจักสิไห้แล้ว
โอ้ย
แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่น้องบุญมีแม่นบ่
โจผู้ชีเลยแล้วล่ะ
มันจะกันดีมาก
โจผู้ชี
รู้ตาต้น ต้นไหนเออไม่ไหน
เอาพี่มาพี่ มาพี่
นะ
จริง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 
หรือว่า
นั่นบ่น้องนี่ลูกคอยเด้อ
ให้ให้ให้บ่น้องเด้อลูกเจ้าน่ะ
ลูกเจ้านี่ กิ้งไปกิ้งมานี่เริ่ม
เป็นแม่มาพี่ก็ลูกก็ปิดหน้ามานํ โอ้ย
อ่านอยู่อ่านอยู่ทั้งร้อยอ่านอ่านอ่านอยู่ เปิดแต่หน้าแรกกู เปิดแต่หน้าแรกอ่านมึงอยู่
เฮ้ยบ่แม่นหาเบิ่งแต่รูปเด้
เจ้านาเลย ก็
เออเบิ่งรูปไปเจอจัก เอาเบิ่ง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 สิเปิดให้เอาหัวซักข้างนี่เบิ่งเบิ่งใช่อ่านนี่อ่านให้จีฟังเบิ่ง
เกิดหยังขึ้นกับน้องบุญมีนะ
เอา หน้าแรกเลยนี่เอาอ่านมันนี่เอิ้นชื่อมันนำเด้อ
ชื่อนะ
เอามายังชานะรูปยังชานะ
กอไก่
เออเป็นตัวนี้เลย
อันนี้ยอยุ่ง บ่แม่นจ้า
<laughs>
ยอโย
เอามายังอันนี้มายังอันนี้
อันนี้นะ
อ่า
นี่นี่มันคือกับตัวนี้นะ
คอยบูเด้อตอนนั้น
ยัง เอา
ว้าย
มายังอันเจ้าบ่มากินนะอันนี้นะ
ใช่ใช่
ไก่
ฮะ
ไข่
เออไข่ก็ขอไข่แหละ
ขอ
เออ
เออ
ไข่
เออบัดนี้เปิดมาบัด
อันนี้เด้ออันนี้ดำอ่ะ
เออขอไข่แล้วอันนี้นะแดงๆ